มาต่อกันที่อีกความห่วงใยสำหรับผู้ที่มีความต้องการเฉพาะอย่างผู้พิการหรือว่าผู้บกพร่องทางร่างกาย
ครับ
คือคนพิการเนี่ยก็ติดโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกันนะ
อา
ทีนี้เขาก็เลยมีการตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้พิการขึ้นนะคะ เปิดใช้งานวันแรกวันนี้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการลงไปตรวจดูพื้นที่ว่าเหมาะสมสำหรับผู้พิการหรือไม่ ทางคุณมนเทียนบุญตันค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งก็เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องคนพิการด้วยนะคะ ก็มีการที่จะลงไปตรวจดู เหมือนกับว่าลงไปเทสด้วยตัวเองนั่นแหละ
อืม
ทั้งเรื่องของการที่จะรับเข้าสู่โรงพยาบาลสนามไปจนถึงเรื่องของการที่จะพักรักษาตัวนะคะ โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือใช้พื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ของทางประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เขาจะเปิดวันนี้แหละ แล้วก็มีการที่จะร่วมกันของ สาม หน่วยงาน อวสทพมละค่ะ กระทรวงแรกคือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สอง คือกระทรวงสาธารณสุข และ สาม คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการที่จะช่วยเหลือเรื่องของผู้พิการที่จะต้องกักตัว หรือว่ารักษาโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยเขานำเทคโนโลยีมาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารส่งอาหารอย่างสะดวกสบายทีเดียว
อ้อ
ภายในห้องพักผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ เครื่องวัดความดัน อุปกรณ์วัดออกซิเจนในเลือด รวมถึงมีโทรศัพท์เพื่อที่จะรายงานสุขภาพประจำวัน ก็คือลงโปรแกรมเอาไว้เลย แล้วก็เอาไว้สำหรับที่จะเขียนบันทึกหรือว่า report สุขภาพประจำวันวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จะได้ลดความเสี่ยงสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานที่นั่น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่พิการทางการได้ยินเรามาดูกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าในห้องน้ำเนี่ยห้องอาบน้ำอ่างล้างหน้า จะมีปุ่มกดเรียกสำหรับกรณีฉุกเฉิน ก็จะส่งไปที่ห้องควบคุม แล้วก็ส่งคนมาดูแลผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนะคะ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีชื่อว่าโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ เปิดให้บริการกว่า สองร้อย เตียงนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นผู้บกพร่องทางร่างกาย ก็เชื่อกันละค่ะว่าน่าจะเป็นโมเดลใหม่ในการตั้งโรงพยาบาลสนามต้นแบบให้กับผู้ที่บกพร่องทางร่างกายนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วยเหลือ แต่ว่าก็ไม่ละทิ้งมาตรการทางสาธารณสุขนะคะ ควบคู่กันไปละค่ะ ส่วนนวัตกรรมในการลดการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยก็จะมีบริหารจัดการตรวจสุขภาพทางไกลให้ผู้ป่วยนำเทคโนโลยีมาใช้กับทุกๆคน แล้วก็ใช้กับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีล่ามทางไกลสำหรับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยิน จะได้สื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้ เพื่อที่จะได้มีการสื่อสารโต้ตอบกัน แล้วก็เน้นย้ำถึงมาตรการทางสาธารณสุข เพื่อที่จะได้หายจากโควิด สิบเก้า โดยเร็วค่ะ